สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพน Love Tarot นะคะวันนี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าเมื่อคุณเข้าไปในชีวิตของเขานะคะ เขารู้สึกยังไงนะคะ แต่ก่อนนี้กับตอนนี้เขารู้สึกยังไง เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ เขาเป็นคนที่ขยันทำงาน ฉลาดเก่ง คิดอะไรคุณไม่รู้เรื่องหรอก เหมือนกับเขาเก็บซ่อนความรู้สึกนิ่งเงียบเฉย มาตอนหลังๆคุณก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร ไม่รู้ก็ได้ คุณก็นิ่งเฉยบ้าง ถือดาบใส่บ้างอะไรบ้าง นิ่งกับนิ่งมาเจอกันแล้วจะเหลืออะไรอ่ะ ใบ้อะค่ะ <laughs> ไม่มีการได้ยินเสียงอะไร Hanged Man ความสัมพันธ์นี้ถูกแฮง เพราะว่าไม่มีใครที่จะพูดจาซึ่งกันและกัน ถึงแม้อยากจะพูด เขาเงียบก่อนใช่ไหมคุณก็แค่เงียบตามหลังก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าการเงียบของเขาเนี่ยเขาแอบส่องคุณเจ็ดดาบ ส่องทำไมอ่ะ ส่องเพราะว่าอยากรู้เรื่องราวของคุณนะคะ เพราะว่าเขาอยากรู้ว่าจริงๆตัวคุณอ่ะ คุณมีคนของคุณอยู่หรือเปล่า คุณมีใครคนเก่าๆยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณหรือเปล่า เท่ากับว่า เขาอยากจะรู้เรื่องราวของคุณ เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนคนนี้จะต้องทำไมมีความสนใจตัวคุณ อันนี้เป็นการย้อนกลับมานะ ทีนี้ไปเข้าคอนเทนต์ว่า จริงๆแล้วตอนที่คุณเข้าไปในชีวิตของเขา เขารู้สึกยังไง ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบัน ภาพรวมก็คือตอนที่คุณเข้าไปเขามีความรู้สึกว่า เขาประทับใจในตัวคุณ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนใคร ในความหมายคือเป็นตัวของตัวเอง สวยเก่งเซ็กซี่ แล้วก็เป็นคนที่กล้าท้าลุย งานหนักงานเบาทำหมด แล้วก็เป็นอะไรที่ ไม่ดราม่าจนบางครั้ง คุณไม่ได้คุยกับเขา คุณก็ยังเฉยๆ เขาไม่ได้คุยกับคุณ คุณก็ยังเฉยๆ เหมือนกันป่ะ เหมือนกันนั่นแหละนะ เขารู้สึกว่าการที่คุณเข้าไปในชีวิตเขาทำให้ชีวิตเขามีสีสันขึ้น แต่ก่อนเขาจะชีวิตเรียบง่ายไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ พอคุณเข้าไปมันมีอะไรให้เขาจะต้องคิดเสมอ ตอนนี้คุณเป็นอะไร จะเข้าไปคุยกับคุณตอนไหนดี ที่จะไม่ทำให้คุณโกรธหรือโมโห หรือช่วงที่เขาเงียบไปคุณรู้สึกยังไง เขามีการทดสอบคุณด้วยนะ บางทีเขาก็รู้แหละว่าจริงๆแล้วคุณไม่ชอบหรอกไอ้การที่ไปเงียบใส่คุณน่ะ แต่เขาอยากรู้ไงว่าคุณจะติดต่อเขาบ้างไหม หรืออะไรบ้างไหม เช็คเรตติ้งตัวเอง มีความ อยากที่จะรู้อาการของคุณ เท่ากับว่าการที่คุณเข้าไปในชีวิตเขาทำให้ชีวิตเขามีความสดชื่นมากขึ้น สดใสมากขึ้น มีอะไรให้คิดมากขึ้น และเขาก็คาดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เช่นกัน ลิ้นพันกัน